วันนี้ก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ นะคะ โดยการที่ฉันถามคำถามเองและฉันก็ตอบคำถามเองค่ะ เพราะอะไรคะเพราะว่าฉันเนี่ยรู้ใจป้าๆไงคะว่าป้าเนี่ยต้องมีความสงสัยแน่นอนว่าเฮ้ยหญิงไม้เนี่ยแต่ละวันแต่ละวี่เนี่ยต้องตื่นประมาณกี่โมงนะคะ
เพราะ
แล้วก็เข้างานกี่โมงเนี่ย เพราะว่าเห็นดูการทำโอเบนตงโอเบนโตะข้าวกงข้าวกล่องเนี่ยแลดูจะใช้เวลาเยอะใช่ไหม คือฉันเข้างานเที่ยงนะคะ ฉันตื่นเก้าโมงค่ะ ฉันมีเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการจัดสรรปันส่วนนะคะ ในการทำโอเบนโตะแล้วก็จัดการร่างกายตัวเองนะคะ สิบห้า นาทีแรกหลังตื่นยืดเส้นยืดสายแล้วก็มาอ่านหนังสือนิดหน่อยนะคะ เพราะฉันมีความเชื่อว่าการเริ่มต้นวันที่ดีเนี่ย เวลาเราได้อ่านหนังสือเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันต้องเป็นวันที่ดีแน่เลย เพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆไงเธอ หลังจากนั้นฉันก็จะมาทำโอเบนโตะข้าวกล่องเนี่ยทำคลิปให้พวกท่านดูอยู่เนี่ยค่ะ ฉันก็จะใช้เวลาทำโอเบนโตะเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เมนูนะคะ เมนูง่ายก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เมนูยากหน่อยก็ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้ อย่างเช่นเมนูในวันนี้ก็จะเป็นเอ่อชิคคิงคัตสึก็คือไก่ทอด ไก่ชุบแป้งทอด ไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอด โอ๊ยเรียกอะไร เออ นั่นแหละค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่นะคะ เดี๋ยวหั่นไก่ให้ดูนะคะ ชึบๆเลยกรอบกระแทกฟันนะคะ ไม่แนะนำสำหรับท่านใดที่ใส่ฟันปลอมนะคะ มีสิทธิ์ฟันติดออกมากับขนมปังเกล็ดขนมปังได้ค่ะ คือพอหลังจากทำโอเบนโตะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ฉันก็จะไปจัดการร่างกายตัวเองล้างลงล้างหน้าแปรงฟงแปรงฟันนะคะ
อืม
อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็จะมาจิบกาแฟค่ะ ส่วนท่านพี่ทำอะไร
ค่ะ
ท่านพี่ระหว่างที่ฉันทำกับข้าวอยู่นั้น เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะ เอ่อซักพงซักผ้าก็ว่าไปนะคะ ถูบ้านถูเบิร์นอะไรก็ให้มันเป็นหน้าที่ของเขานะคะ ส่วนเรามีหน้าที่รังสรรค์เมนูอร่อยๆให้คุณสามีนะคะ อืม และก็หนึ่งหน้าที่สำคัญก็คือทำวิดีโอให้แม่ป้าดูเนี่ยค่ะ ไม่ทำไม่ได้เลยค่ะ ไม่ลงคลิปไม่ได้เลยค่ะ มีวีนค่ะ ลงช้าก็ไม่ได้นะคะ ตามจิกค่ะ โอ้ยกุลสูตร ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ เคยบอกวิธีทำและเทคนิคไปแล้วนะคะ ฉันเนี่ยก็จะใช้วิธีการเอ่อเอาน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็เอาไข่ใส่หม้อ แล้วค่อยเปิดเตาแก๊สนะคะ อืม เตาแก๊สประมาณ สิบ นาทีไข่ที่ฉันใช้เนี่ยเป็นไข่ที่ออกจากตู้เย็นนะคะ
ไข่
ก็เลยใช้เวลานานหน่อยนะคะ ประมาณ สิบ นาที ก็จะได้ไข่ต้มยางมะตูมแบบนี้แหละอะไรที่เห็นขาวๆที่วางลงไปบนไก่นี้ก็คือชีสนะคะ น้องเป็นชีสแผ่นค่ะ คือเวลาเราเอาเข้าไมโครเวฟเนี่ยตอนอุ่นทานเนี่ยชีสก็จะละลายเคลือบบนบนเอาเคลือบลงไปบนไก่ของเรานะคะ มันก็จะให้รสชาติและกิมมิคที่แลดูมีอะไรเอ่ยอะไรใดๆนะคะ เออรสชาติของนมนมบ้างเข้ากันมากนะคะกับชิคคิงคัตสึเนี่ยข้าวล้นขนาดนี้จะปิดฝายังไงอ่ะเดี๋ยวปิดฝาให้ดูนะคะ
กับ
นี่ค่ะก็จะใช้พลาสติกแรปอ่าครอบลงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ฝาเลอะนะคะ เพราะฉันไม่ชอบนะฝาเลอะที่จริงก็ได้ล้างฝาอยู่แหละ แต่ก็ไม่ชอบให้ฝาเลอะไงคะเนี่ยเราก็จะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่ป้าก็จะสงสัยอีกแหละว่าเปิดออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ มันจะพังไหมก็ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะป้าไม่พังไม่เพิงอะไรหรอกค่ะ คือก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะคะ ว่าข้าวกล่องญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นต้องทำให้มันแน่นๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันโคลงเคงชาวญี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่จะติดกับภาพลักษณ์นะคะ
คือ
เพื่อที่จะให้คนทานเนี่ยประทับใจในการเปิดฝากล่องออกมาทุกครั้งที่เห็นหน้าตาอาหารสวยงามแล้วเขาก็จะภูมิใจและภาคภูมิใจในตัวภรรยานะคะ ว่าเขาใส่ใจขนาดไหนใช่ปะมันก็จะมีแม่ป้าถามคนอีกแล้วค่ะ อุ๊ยข้าวกล่องทำไมดูน้อยจังเลยเธอ ฉันเคยทำคลิปลงให้ดูแล้วนะคะ ว่าข้าวกล่องน้อยๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะมุมกล้องหรือเปล่านะคะ คือมันยัดแน่นมากเลยนะคะคุณพี่ และสิ่งที่พวกท่านกำลังดูนี้คือเป็นวิธีการล้างจานของชาวญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นประมาณนี้เปิดน้ำไหลผ่านอย่างนี้แหละไม่ได้ปิดน้ำนะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าล้างฟองทีเดียวนะคะ ก็คือจะล้างไปทีละใบทีละชามแบบนี้เลยนะคะ เป็นสำหรับบ้านเธอหรือเปล่านะบ้านอื่นเขาไม่เห็นล้างแบบนี้เชื่อเถอะค่ะว่าแม่บ้านส่วนใหญ่เขาล้างกันอย่างนี้นะคะ ของชาวญี่ปุ่น และที่ทำงานของดิฉันนะคะ อุตสาหกรรมโรงงานดิฉันนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ล้างไปทีละใบแบบนี้แหละค่ะ ล้างไปทีละสิ่งทีละอย่างอย่างนี้แหละค่ะ จะไม่มีการแบบว่าเปิดน้ำใส่สองกะละมังน้ำฟองหนึ่งล้างน้ำอันนึงน้ำล้างอันหนึ่งนะไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็คือจะล้างไปทีละอย่างทีละอย่างแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลืองน้ำมากใช่ค่ะ เปลืองน้ำมากค่าน้ำบ้านฉันพุ่งกระฉูดเลยค่ะ เพราะอะไรคะ ท่านพี่บักอร่อย request มาให้ล้างแบบนี้ค่ะ ล้างไปทีละชามทีละใบทีละอย่าง ฉันที่เป็นชาวไทยแรก ๆ ก็ไม่ค่อยชินหรอกค่ะการล้างจานแบบนี้เพราะว่าตอนที่ฉันอยู่บ้านนอกที่ไทยเนี่ย
เพราะ
ฉันก็ล้างฟองให้มันเสร็จทีเดียวแล้วค่อยล้างน้ำสะอาดตามทีเดียวเลยนะคะอืมให้มันเป็นทีละอย่างไปทีละอย่างที่หมายความว่าล้างฟองให้มันเสร็จทีเดียวแล้วค่อยล้างน้ำทีเดียวอะค่ะหลายคนอาจจะงงคำพูดดิฉันก็คือเออกูอธิบายงงเองนั่นแหละก็นั่นแหละค่ะ
ที หลาย แต่
เพื่อความสบายใจของท่านพี่บักอร่อยนะคะ ก็ล้างให้เขาแบบนี้เลยส่วนบ้านของแม่ย่าดิฉันนะคะเขาล้างจานยังไงคะก็คือเขาล้างน้ำสะอาดแล้วก็จับยัดใส่เครื่องล้างจานค่ะ
ส่วน
เออสบายกว่ากูอีกคือบ้านฉันเนี่ยมันยังเป็นเครื่องล้างจานอัตโนมืออยู่นะคะ
คือ
อัตโนมัติยังไม่เข้าค่ะ วันไหนที่ฉันรู้สึกขี้เกียจฉันก็จะใช้เครื่องล้างจานอัตโนมัติวงเล็บท่านพี่ค่ะ <laughs> ใช้มันล้างค่ะ และเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการล้างจานของดิฉันนะคะอืมก็จะประมาณนี้แล้วก็ล้างทรงล้างซิงนะคะให้มันเรียบร้อย อย่าให้มันมีเศษอะไรติดทรงติดซิงนะคะ มันไม่ได้เลยค่ะ คือดิฉันเป็นคนค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องซิงล้างจานนะคะ ฉันไม่ชอบให้อะไรมาติดอยู่บนซิงนะคะ แล้วก็ทำการเช็ดค่ะ เพื่อจะให้ซิงเนี่ยมันใหม่อยู่เสมอนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะคลิปนี้